นี่ครับผมเบาะ คนอื่นเบาะปาดอันนี้ก็ปาดเหมือนกันนะครับผมดูดิ เห็นปะเบาะปาดของแท้ครับผมเป็นรอยรอยขีกเลย <laughs> เบาะปาดของแท้เห็นปะว้า นี่ครับผมความนานของมันสกิกเตอร์ โอ้โห my god อันนี้คือเคยผ่านอุปสรรคมาแล้วนะ ล้มไปน็อตไม่มีเห็นปะ โอ้ดูท่อครับผม คนอื่นอาจจะเป็นท่อไทโทไทไทเทของผมท่อธรรมดา นี่ คือตอนนี้ยังไม่ร้อนนะครับผม ทุกอย่างธรรมดาหมดครับผมเดิมๆหมดทุกอย่าง อ๋อ อันนี้คือโช้คนะครับผม โช้คเพิ่งซื้อมาใหม่ ใช้ได้ยังไม่ถึงปีเลยนะ โอเคโช้คก็ถือว่าโอเคอยู่หนักแน่น ล้อก็ซื้อมาใหม่นะ อืม ป้ายทะเบียนพร้อม ปึ๊บ เรียบร้อยครับผม เรามาดูฝั่งนี้กันมั่ง กามเติมหมด ท่อด้านใน โอเคกันหมดแล้วครับผมอันนี้อันนั้น อันนั้นผมเห็นเลยนะว่าดอทน็อตมันหายไปแต่ตรงนี้ก็สภาพด้านในก็โอเคนะ ยัง ถือว่าโอเคอยู่ เว็บร้อยเต็มตัว คันสีชมพูแม่ ขาตั้งครับ การใส่กงใส่เกียร์ยังดีอยู่ ตรงนี้น็อตตรงนี้เห็นไหมน็อตตรงนี้ไม่มี แต่ทุกอย่างก็โอเค มีรอยนิดหน่อย รอยถลอกนิดหน่อยนะ นี่ถือว่าเรียกนิดหน่อย ผ่านประสบการณ์มาเยอะครับผมด้านไหน เดิมๆทั้งนั้นเลย อ่า ฟึบเรามาดูด้านนี้กันหมดแล้วเรามาดูด้านหน้ากันบ้าง บอกรายละเอียดไปเลยคือตรงนี้เป็นรอยแตกครับ ตรงนี้เป็นรอยแตกนะ แล้วก็คือ ด้านหน้าเราเป็น เขาเรียกว่าเฟรมปะ นะครับผมเฟรมผมจะเป็นแนวแนวชมพูดำ มันดูแบบเข้มขรึมดี ตอนแรกมีตะกร้านะแต่ผมถอดตะกร้าออกไปเพื่อเร่งความเร็วของมอไซค์ นี่มีสีติดนิดหน่อย ขูดไปก็ออกนะ อันนี้ก็ ใส่ตะกร้านะครับผมถ้าเกิดใครอยากใส่ตะกร้าใส่ได้แต่ผมไม่ชอบใส่ เพราะเดี๋ยวมันจะไม่แรงไง ปึ๊บด้านหน้า นี่ ดูดีๆครับผม เวฟร้อย ด้านหน้าก็คือล้อยางยังดีอยู่นะ ล้อล้อยางถือว่ายังโอเคอยู่ เดิมๆหมดครับทุกอย่างเดิมๆหมด นี่ตรงนี้คือสีชมพูเลยเห็นไหม ชมพูเลยแล้วเรามาดูด้านนี้ครับผม นี่เป็นชมพูอ่อน คือแบบ ดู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 เฟรมดีๆนะครับผม มันเหมือนแบบไล่สีอะทุกคน มันมาไล่สีอะอันนี้อ่อนมาฟุบมาเข้มตรงนี้ อย่างเท่เลย แล้วด้านหน้า เฟิบ เรามาดูหน้าปัด กันมั่งครับผม หน้าปัด เดี๋ยวผมจะลอง ให้ดูหน้าปัดนะครับหน้าปัดคือทุกอย่างก็โอเคนะครับผมไม่มีรอยแตกไม่มีรอยบุบมา เนาะ คือไฟยกเลี้ยวก็เปิดได้หมดนะ เราต้องลองสตาร์ทดูก่อนใช่ไหม โอเคสตาร์ทเป็นสตาร์ทตีนนะครับผม โอเค โอ้สตาร์ทยากนิดหน่อย โอเคครับ โอเคเราก็ฟังเสียงท่อไปแบบเงียบๆมาเราดูหน้าปัดกันเลย หน้าปัดตรงนี้ครับ เสีย หน้าปัดตรงนี้คือเสียแล้วนะ มีรอยขูดมีรอย ขูดนิดหน่อยเพราะว่ามันเก่ามาก การใส่เกียร์ เกียร์หนึ่งโอเคเกียร์สองโอเค เกียร์สามครับผมใส่ไปแล้วแต่มันไม่ขึ้นเนาะ เกียร์สี่ใส่ไปแล้วแต่มันไม่ขึ้น อ๋อชิบหายแล้ว <laughs> ใส่เกียร์อาจจะ ยากนิดหน่อย โอเคเกียร์ว่าง ปิดไปก่อนนะ เกียร์ก็โอเคนะครับผมเกียร์ เกียร์สามเกียร์สี่ใส่ใส่ใส่แล้วมันไม่ขึ้นนะ เราต้องดู ตรงนี้มันหักได้ นิดหน่อย รอยแตกนิดหน่อยครับผมไม่ต้องไปสนใจ กรอบด้านนี้ก็รอยขูดนิดหน่อย กระจกเพิ่งซื้อมาใหม่นะกระจกเพิ่งซื้อมาใหม่ ถือว่าโอเค กระจกก็ถือว่าโอเคไฟยกเลี้ยวอ่าเพิ่งดับเครื่องไปเมื่อกี้นี้ แล้วสตาร์ทเครื่องยากด้วย สักหน่อย โอเค เช็คไฟยกเลี้ยวนะ โอเคครับผมฝั่งนี้ใช้ได้เราใช้อีกฝั่งนึง เพราะว่าการขับขี่ไฟยกเลี้ยวต้องสำคัญ โอเคครับผมเรามาเช็คดูด้านหน้า ด้านหน้าไฟยกเลี้ยวโอเคหรือเปล่า โอเคครับผม เช็คอีกด้านหนึ่งสิ ขอดูไฟยกเลี้ยวหน่อยเปิดตรงไหนเอ่ย โอเคอีกด้านหนึ่ง โอเคครับผมเราลองมาดูเช็คด้านหลัง ว่ามันจะติดหรือไม่ ด้านหลังติดนะ ฝั่งนึง โอเคครับผมด้านหลังติด ไฟสูงไฟต่ำ เช็คไฟสูงไฟต่ำก่อนนะ โอเค ไฟต่ำใช้ที่ ไฟต่ำใช้ไม่ได้ครับผมใช้ได้ใช้ได้แต่ไฟสูงนะ เวลาไฟต่ำใช้ไปปุ๊บมันจะดับ ใช้ได้ไฟสูงเห็นปะ โอเค ดับเครื่องก่อน โอเค เวลาวิ่งไปนะครับผม ตรงนี้มันจะไม่บอกนะ ตรงนี้มันจะไม่บอกว่าเราวิ่งไปถึงเท่าไหร่แล้ว ปลอกแฮนด์ เหมือนเดิมครับผมปลอกแฮนด์ เก่าๆ สนิมขึ้นดูแบบมันมีเสน่ห์ มีเสน่ห์นะ แบบนี้มีเสน่ห์ดิ แต่เอ้าลืมแต่โอ้โหต้องสตาร์ทอีกหนึ่งรอบ ท่านผู้ชมรอก่อน โอเคสตาร์ท ครั้งแรกๆมันจะยากหน่อยแต่ถ้าเกิดเรา ไปเรื่อยๆมันก็จะได้แล้ว แต่เราบีบบีบอย่างนี้คือบีบไม่ได้นะ มันบีบไม่ได้แต่เก่าแล้วแหละ คือบีบไม่ได้เราต้องบิดไปด้วยแล้วก็บิด บิดไปด้วยแล้วก็บีบแต่ อีกมือนึงคืออีกมือนึงผมต้องบิดบิดมอไซค์อ่ะ อีกมือนึงผมต้องบิดมอไซค์อ่ะ อ่ะฟังเสียงอย่างเดียวแล้วกัน ก็ประมาณนี้แหละ คือผมว่าไม่น่าจะบีบได้แล้วล่ะแต่ น่าจะพัง โอเคประมาณนี้แล้วครับผม ก็ด้านล่างฝั่งนี้ ถือว่าโอเคนะ กุญแจครับผม นี่ มีสไตล์มีสเต็ประดับธนาคารเลยนะเนี่ย เห็นปะ ระดับธนาคารเลยอะกุญแจ นี่ ก็ลองเสียบดูนะ เรามาดูด้านในมั่งว่ามันมีอะไร โอเค ฟึบ ด้านในครับผม เอาง่ายๆเลยเพื่อมีอะไรพัง นี่ครับผม ช้อนส้อม <laughs> เพื่อมีอะไรพังนะครับผม ด้านในมีช้อนส้อมอยู่ เราจะเป็นของแถมให้ แล้วกระบะตรงที่เราจะเปิดนะ การรีวิวแบบละเอียดละเอียดเลยนะ คือของแท้ครับผม นี่ อันนี้รอยหักนะ เราไปซื้อมาเปลี่ยนได้นะครับผม ไม่แน่เราก็ถอดไปเลยก็ได้ มันหักนิดหน่อย โอเคครับผม ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผม คือเราก็มารีวิวรถให้ดูนะครับผม บ๊ายบาย